วันนี้วันที่ 25 มิถุนายน พศ 2565 ตรงกับวันอาทิตย์จ้ะ แรม 15 ค่ำเดือน 10 วันนี้ฝนน่าจะตกทั้งวันจ้ะ เมื่อเช้านี้ตกตั้งแต่เช้าเหมือนกันจ้ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นตลาดเมืองสิงห์ ทางด้านทิศตะวันออกจ้ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้จ้ะ คนไปทางขวามือ อันนี้ก็จะเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้จ้ะ ทางนี้ก็จะเป็นทางทิศตะวันตกจ้ะ ที่มองเห็นนี้ก็หลังคาแดงๆก็เป็นหลังคาโบสถ์จ้ะ ทางซ้ายมือก็เป็นหลังคากุฏิเจ้าอาวาสจ้ะ ที่มองเห็นตรงหน้านี้ก็คือหลังคาโบสถ์จ้ะ ฟากไปทางโน้นก็เป็นตลาดเมืองสิงห์จ้ะ ทางด้านนี้ก็เป็นทางทิศตะวันออกจ้ะ ยืนถ่ายอยู่บนหอระฆังจ้ะ ที่มองเห็นหลังคาแดงๆตรงหน้านู้นก็เป็นหลังคาอเนกประสงค์ วัดโพธิ์แก้วนพคุณจ้ะ ที่เห็นตรงหน้าสุดนั่นก็เป็นหลังคาวิหารหลวงพ่อวรจ้ะ ตรงหน้าเลยเห็นยอดสูงๆนู้นก็จะเป็นเมรุวัดโพธิ์แก้วนพคุณจ้ะ